เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปนะคะ เข้าไป decorate เพื่อที่จะตกแต่งให้ลูกค้าของเรานะคะ อันนี้ก็คือห้อง A นะคะที่แอนได้ตกแต่งเสร็จแล้ว เอ่อห้อง A นี้เขาจะเป็นเขาจะมีห้อง sunroom ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า แต่ว่าแอนก็คงยังไม่เอาเก้าอี้มาวางเนาะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแอนช่อง Simple Life in USA วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆมาดูบ้านหลังใหม่นะคะ ที่แอนได้ซื้อไว้เมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะคะ แล้วแอนก็จะทำเป็น AirBNB ค่ะ ซึ่ง ในช่วง สอง เดือนนี้ก็มีช่างเข้ามาทาสีให้นะคะ และแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้แอนก็พร้อมที่จะเปิดเป็น AirBNB เดือนหน้านะคะ วันนี้แอนก็จะมาทำการ decorate ตกแต่งบ้านค่ะ แต่วันนี้ก็คือจะเข้าไปดูในเรื่องของการทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็จะทำในเรื่องของเตียงเอ่อก็แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ให้มันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันด้วยค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งเอ่อ number address ก็จะเป็นเอ่อสามเก้าสองนะคะ ที่แอนทำ AirBNB อยู่ค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาได้ขายนะคะ เมื่อสองเดือนที่แล้วแอนก็ได้ทำการกู้เงินซื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นหลังนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปนะคะ เราจะเข้าไป decorate เพื่อที่จะตกแต่งให้ลูกค้าของเรานะคะ ได้พักในเดือนหน้าค่ะ ก็คือเอ่อแอนก็จะเปิดในวันที่หนึ่งที่สองนี่ค่ะ ถ้า สองสาม วันนี้ทำการ เอ่อ decorate เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน เลขที่ก็จะสามเก้าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่แอนกำลังจะเข้าไป decorate นะคะ เพราะว่าช่างเขาได้มาทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ม้า ม้านั่งเนาะ เก่ามากเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยน บ้านหลังนี้เก่าแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเข้าบ้านก็จะเป็น password นะคะ เราก็จะเข้า password ก่อน เปิดแล้วจ้า นี่ค่ะ อันดับแรกก็จะเป็น เอ่อ ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนี้ก็จะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอนให้ดูรูปก่อนเนาะ ก็คือช่างเขามาทาสีแล้วเรียบร้อย เราก็ทำเป็น Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว วันนี้แอนก็จะมีอุปกรณ์มาทำความสะอาดด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ในรถตอนนี้ ห้องครัว นี่ก็จะเป็น stove เนาะ เออ burner เตา นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้าน ตอนนี้เราล็อกอยู่ ล็อกอยู่ ข้างหลังบ้านนู้นก็ โอ้มีคนมาจอดรถ จริงๆมันเป็นที่จอดรถของเรานะคะเพื่อนๆ มีคนจอดรถอยู่สองคัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเนาะ ขึ้นมันมีห้องชั้นล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือประตูห้อง ห้องใต้ดินเนาะ ประตูห้องใต้ดิน แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะไม่ลงไปห้องประตูตั้ง แอนจะขึ้นไปข้างบน ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าข้างบนมันมีกี่ห้อง บ้านนี้มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ จะมีทั้งหมดห้าห้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งแอนให้คนเขามาทาสีนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ ให้ ทำเขาเรียกอะไรประกอบเตียงให้ด้วย ก็คือเราก็จะซื้อมาเป็นกล่องๆเนาะ ให้มาลงที่นี่ แล้วก็ประกอบเตียงให้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สองนะคะ ห้องที่สอง เขาก็ทาสีเรียบร้อย ไฟก็สวยด้วย อันนี้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเนาะ คือเขาวางให้เขาวางอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยละ อันนี้ก็เป็นห้องที่สาม ส่วนห้องนี้ก็ น่าจะเป็นห้องใหญ่กว่าสองห้องนั้นนะคะ ข้างหลังมันก็จะมีแบบนี้ด้วยค่ะ นะคะ รถ รถสองคันนี้มันเป็นของใครนะ จริงๆมันเป็นที่ของเรานะ ที่จอดรถ ใครเขาจอดก็ได้ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ บ้านนี้จะเป็นบ้านเก่าแล้วเนาะ เนี่ยห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ เก่ามาก หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้อง สามห้อง มันก็จะมีห้องข้างบนด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง เอ่อ ชั้นสาม อันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ด้วยนะคะ มีเตียงแบบนี้ อืม เออห้องนี้ไม่สามารถเปิดได้ มันก็จะเป็นที่เก็บ เสื้อผ้า เราจะลงไปทำความสะอาดข้างล่าง มีทั้งหมดสี่ห้อง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของเตียงนะคะ ที่แอนได้ซื้อได้มาเก็บไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะทาสีเสร็จนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนก็จะเอาพวกนี้แล้วค่ะไป ไปตกแต่งนะคะ เดี๋ยวแอนจะเริ่มจากห้องนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็คือห้อง A นะคะที่แอนได้ตกแต่งเสร็จแล้ว เอ่อห้อง A นี้เขาจะเป็นเขาจะมีห้อง sunroom ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า แต่ว่าแอนก็คงยังไม่เอาเก้าอี้มาวางเนาะเดี๋ยว ก็คือจะขอเปิด เปิด AirBnB ก่อนค่ะ ก็คือจะเอาลงในเว็บไซต์ก่อน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ทยอยเอาเอาโต๊ะเอาอะไรมาลงตรงห้อง sunroom นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง A นะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้อง B อันนี้ก็จะเป็นห้อง B ห้อง A จะเป็น Queen Queen อ่า bed นะคะ Queen bed อันนี้ก็จะเป็นห้อง King King bed นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงใหญ่เลยอ่าห้อง A นี้จะไซส์ Queen ห้อง A นี้ก็จะดีหน่อยก็จะมีพรมค่ะ มีพรมให้ อันนี้เตียงใหญ่เลย King size นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะสำหรับลูกค้า ทำงานนั่งเล่น นี่ก็จะเป็นห้อง เก็บเสื้อผ้า ก็จะมีนี่ให้นะคะ ไม้แขวนให้สามอัน ห้องเก็บเสื้อผ้าใหญ่ด้วย ต่อมาก็จะเป็นห้อง C นะคะ ห้อง C ก็จะมีไฟหัวเตียงด้วยค่ะ แล้วก็ มีโต๊ะ มีเก้าอี้นะคะ ให้กับลูกค้า แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าเนาะ ให้กับลูกค้า ตู้เหมือนบ้านเราเลย ตู้เก็บเสื้อผ้า แล้วก็อันนี้ กล่องอันนี้เนาะ มันจะเป็นกล่องเหมือนกับทางขึ้นบันได กว้างนะ ห้องนี้ อันนี้ห้อง C ข้างบนก็จะเป็นห้อง ข้างบนแอนก็ยังไม่ได้ทำนะคะ มันจะเป็นห้อง เอ่อ ชั้นบนเนาะ ชั้นสาม ยังไม่ได้ทำ ก็จะเป็นห้อง D ค่ะ เดี๋ยวแอนก็จะมี มีตัวหนังสือนะคะ แปะไว้ตรงนี้ห้อง D อันนี้ก็จะเป็นห้อง A ตัว A B C เนี่ยค่ะ แปะไว้เป็นห้อง A ห้อง B นะคะ จะแปะไว้ตรงนี้ ห้อง C วันนี้ล่ะค่ะจะไปซื้อ เพราะว่าจะซื้อดอกไม้ ก็คือเป็นดอกไม้ปลอมเนาะ เอามา ตกแต่ง living room แล้วก็ห้องครัวด้วย ค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนก็ จะทำความสะอาดห้องนั่งเล่นนะคะ living room แล้วก็ห้องครัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวชมห้องน้ำและห้องนอนที่แอนได้ทำเสร็จแล้ว และเราเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ พบกับห้องครัวและก็ห้องนั่งเล่นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชม ถ้าใครอยากเปิด AirBnB ที่อเมริกา คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะเข้ามาตอบให้นะคะ